สิ่งที่คุณยายขอไว้ก็คือ
โอ้โห หอมไง
วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ เป็นวันพิเศษยังไง
เป็นวันเกิดคุณยายทองนาคครับ
คะ <laughs> ตอนนี้ลูกหลานก็กำลังเตรียมนะคะ อืม อันนี้คือเมนูปลาโอ้ ยำไข่ต้ม ผัดผักอันนี้อันเก่านะ ผัดกะหล่ำปลี แล้วก็นี่ปลาราดพริก อืม ท่านประธาน เร่งอย่างน้อบัดนี้น้อ เร่งอะไรพ่อ หน้าตาแปลกๆดิ
อืม เดี๋ยวจะให้ล่องเดี๋ยวสิให้ล่อง ไปหาโต๊ะเก้าอี้มา
อ้าวสุภาพระวังเมานะไหนที่ถือมาน่ะ เมาแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนลูก
โอ้มีหลายแบบ
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห โอ้
จัดใหญ่จัดโต
ย โอ้ย
โอ้โห
อันนั้นคือแปะซะปลาซ่อน
เดี๋ยว
คุณยาย
เดี๋ยว
เบิ่งหยาง
เขาดับไฟนี่มันกลางวันนี่แม่ไม่ได้ไปดูเนี่ย
อ๋อแม่ไม่ได้ไปดูแม่ไปดูไม่ได้หรอกสำลักควันแน่นอน
ไปไม่ ไปไม่ได้มัน
กำลังดูคลิป
แดดร้อนหมด
กำลังดูคลิปเขาดับไฟนะคะคือมันมี ไฟลามมาหลังบ้านนะคะคุณตาแหวงไปได้เห็นอยู่นะ
เอาพ่อใหญ่แหวง
แต่แม่ไปไม่น่าได้
มานางโอ้ยเห็นเป็นเขยใหม่เลยนะ ยืนปันเป็นเขยใหม่เนาะ
นี่ฝีมือแม่ครัวเพชรนะคะ
ไส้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 กรอก
ป้าด
ให้คุณทอดเลยเปล่าพี่โจ้
เอาพ่อใหญ่แหวง
ทอดเลย
ฮะ
ทอดเลยเนาะ
อะไรมีอะไรอะไร
ทอดเลย
กางเกงสีมันซีดไปไหมคะ อ้าวทำไม่ไม่หมดอีกเหรอ ทำอะไรจ๊ะ
นะจะทอดไส้กรอก
โอ้ย
ทอดไส้กรอก
ไส้กรอกนี่มันเป็นกับแกล้มนะ
ถูกต้อง
นี่ค่ะไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อเอาทั้งหมดเลยใช่ไหม
เอาทั้งหมดเลยจ้า
เดี๋ยวไม่ คู่กันกินเดี๋ยวไม่ขู่กันนะคะ วิธีการก็คือเอาไส้กรอกแม่ทองนาคนะคะวางลงไปเลยจ้า ปึ๊บวางลงไปเลยนะคะ เรียงไปอย่างเงี้ยค่ะเต็มหม้อพอดีเลยสองแพ็คโอ้โห
เต็มพอดีเลย
ได้ทีละสองแพ็คนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปตั้งอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบนาที
ปึ๊บ
โอ้โอ้โอ้ จานเอาไปบางส่วนแล้วเด้อ ทำอะไรอะคะพ่อครัว
คั่วถั่วคั่วถั่ว
กับข้าวแน่นอนเลยอย่างเงี้ย
กับข้าวครับ กินกับแหนมก็อร่อยกินกับไส้กรอกก็ดี
กินกันแหน่ คั่ว อันนี้พริกทอด พริกทอดไม่ต้องทำใหม่นะคะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้วสั่งได้เลย อันนี้เป็นพริกทอดแม่ทองนาค แล้วก็มีใบมะกรูด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้กินกับอะไรอ่ะ
กินกับไส้กรอก
ไส้กรอกนี่เหรอ อย่าสะดุดล้มนะพี่เดียว อะไร กับข้าวเยอะตะแหวงสั่งอะไรนะ ต้มยำหัวปลา โอ้พ่อใหญ่แหวง อ่าถั่วคั่วเรียบร้อยอุ้ย
อืม
กับข้าวกับข้าว
อู้อันนี้อันนี้ของมักของมักของมัก
อันนี้คู่กับอันนี้
อืม โอ้เอ้ย
เนื้อปลาช่อนดิมันเป็นไงปลาช่อนจากไหนเนี่ยพ่อ
ช่อนตะลิ่นเลย
ไม่ใช่ไอ้เพชรซื้อมา
ช่อนตลาดนะ
อืม
ทำไมที่ตัวใหญ่นัก
อืมปลาบดสดซ้ำ ฮะ สดบ่
ที่ซื้อมามันจะมาโซ่
อืม
เสียเอกำลังจะโดบยานะฮะ
ปั๊บ เป็นไงเป็นไง
เจอยาโดบเข้าไป
อร่อยดี
น่า
อ่อนๆเนาะ
ตอนนี้ทำเอง
ก็เลยแก๊ป
อ้าวพี่ลินโอ้มีหมดแล้ว
เนาะพี่เอ พี่เอ
พี่ไปเอาอะไรมาจากไหนเนี่ย
ฮะ ไปถ่ายรายการที่จังหวัดอะไรวะ
แล้ววันนี้ว่าไฟไหม้
ระยอง
โอ้ยจะตายนะไม่ช่วยกันนี่มาไม่ช่วย
เออ
รู้เรื่องเลยเพิ่งรู้มาเย็ด
ไม่มาช่วยกันดับไฟเลยอันนี้ ไส้กรอก
เรียบร้อยแล้ว
ชิมเนาะพี่เอ
พี่เอชิมยัง
ชิมแล้วครับ ชิม
ซื้อไปกิน
คือ คือไปหกอันนะ
เหรอ
เขาซื้อไปกินแล้วไม่ใช่มาชิมที่ร้าน
มา กินนี่
อร่อยมากอร่อย
นะ
กินนี่กินนี่
อร่อย
มามามานั่งกินเลยพี่ลิพี่เอมามานั่งกินตรงนี้
ไม่เป็นไรครับคุณมากไม่เป็นไร
ปั๊บนี่
เออเป็นกันเอง
เนี่ยครับ พริก ทอดแม่ทองนาค เข้าไปเลยครับ มาพี่เอมา แล้วก็ กินกับนี่นะฮะ
มากินก่อนพี่เอ
กินกับนี้ครับปั๊บนี่เครื่องเคียงอู
พี่เอ
มากิน
้ย
เอาตังค์เอาตังค์มาตังค์
คนนั่นค่อยไป
ไส้กรอกมันร้อนนะสิครับพี่น้อง ยังห่อนๆอยู่เลยครับพี่น้อง มันร้อน รสชาติดี ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อแม่ทองนาค ดูครับท่านผู้ชมฮะทอด ด้วยหม้ออบไร้น้ำมันสวย
สวยเนาะ
สวย
คือดูแบบมากเลย
นี่อย่างนี้เลยอ่ะดูเนี่ยครับ
ดูมืออาชีพมากเลยนี่ไปอบขายก็ได้นะเนี่ย
แล้วนี่ พริกทอดแม่ทองนาคอีกเหมือนกัน
อืม
อือหือ น่าทานมาก
ดูซิว่าจะอร่อยไหม
อ้ำ
ร้อน
ระวังร้อนนะ
อืม กำลังดีเลยพริกทอดพ่อ อือ จามด้วย
ข้าวเหนียวหนึ่งพันไหมล่ะ
ขิงดอง อือ
วันนี้พิเศษค่ะมียำแหนมจ้า อ่ะ ถือไอ
เด็กกระเด็นนอน
แหนม ยำแหนมครับ โอ้โหจัดเต็ม ใส่พริกทอดแม่ทองนาค มีเครื่องเคียง เป็นขิงดอง อือหือ อร่อยเหรอ ท่านผู้ชม ก่อนสงกรานต์เนี่ย วันส่งวันสุดท้ายคือวันที่สิบนะฮะ เพื่อให้ท่านได้ของเนี่ยก่อนสงกรานต์ จะได้ไปฉลองกัน กลับมาจากสงกรานต์อีกทีก็วันที่สิบเจ็ดเลย
พอจะมืดแล้วก็แผนกไฟเราก็มา อืม
มีแผนกไฟมีแผนกคาราโอเกะวันนี้ยายทองนาคจะร้องเพลงสักเพลง
ต้องมีเป็น
แป๊บนึงแป๊บเอา
<laughs>
ฟังเพลงอย่างเดียววะ
<laughs> ฟังอย่างเดียว
บ่ห้องอืม
ต้องมีเป็น
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปี
โอ้โห
เดือนไม่คิดทอดใจ
โอ้โห ทำไมเค้กสวยจังเลยอะคะ โอ้โหที่จุดเค้ก <laughs> ทำไมที่จุดเค้กมันอลังการขนาดนั้นอะ
ถือเค้กให้พ่อแหวงถือเค้ก
สงสัยไหมว่าพ่อหายไปไหนเดี๋ยวนะ
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพื่อนเพื่อนไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะหายไปใส่
โอ้ยเดี๋ยวนะต้องไปเอาอะไรบางอย่างแน่เลยเนี่ย ถึงเวลาสำคัญแล้วหายไปหายไปไหนมา
ฮะเฮ็ดหยัง
เอาเฮ็ดหยังมาสั่น
หากระเป๋าตังค์
ไปหาตังเป้า
หาตังค์ ใครทำตก
แม่แม่ขอไว้อะไรนะขอพ่อวันวันอันเนี้ย
ใครทำตกไปข้างในนะ
วันเกิดน่ะแม่ว่าไงนะ
ขอวันเกิดเขาให้แล้ว
ให้อะไรแม่
อิหยัง
ตาถือไม่ได้เดินหล่นตาเดินหล่น
จักให้ไอ้ให้ใจให้ใจให้
ให้ แม่ขออะไรไว้
ขอตังเขา
ขอเงินเดือนไว้ไม่ใช่เหรอ
จ้า
แล้วได้ยัง
ได้แล้ว
อุ้ยจริงเหรอ จริงเหรอพ่อพ่อให้เมื่อไหร่
ก็สิให้เดี๋ยวนี้แล้ว
นั่นนี่เดี๋ยวนี้นะเอา
อ๋อ แสดงว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้
จ้า
อาจจะให้ตอนนี้เลยนะ
วันนี้เราจะ Happy Birthday คุณแม่ทองนาคนะครับ ด้วยบทเพลงชื่อว่าหอบฝันกลับบ้านอ่ะเชิญเชิญเชิญทุกๆคนนะฮะ อ่ะใครร้องได้เชิญ เชิญฮะคุณรัชนีครับ
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้ร่ำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฝั่งฝันยังอาแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือน คอยปลอบใจจำย้ำเตือนสักกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างลงมาไกลๆหอบฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวร่วมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเป็นด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาภาษาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพัน ดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดามารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้
อ้าวเป่ายัง
อ่าเป่าเลย
เป่าเลยจ้า คุณยาย คุณยายทองนาคนะคะ ปีนี้เจ็ดสิบเก้า หรือแปดสิบแม่
เอาแล้วอีกเพลงอีกเที่ยวหนึ่งค่อยมอบ
เอาละค่ะ
เดี๋ยวเพลงจบค่อยมอบนะ เอา เอา ไว้
กินข้าวร่วมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาภาษาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนัก คือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา
สิ่งที่คุณยายขอไว้ก็คือ อะไรเอ่
โอ้โห
ย โอ้ ย ได้จริงๆ
เอาหอมทีนึงหอมทีนึงหอมทีนึงเอาหอม
ใครหอม
ใครใคร
เอาแม่หอมใคร
ใครหอมใครใครหอมใคร
เอาแม่
โอ้ยโอ้
แหวงเขิน
ยโอ้
ตาแหวงเขินได้ไงเนี่ยตาแหวงเขินเฉยเลย
ย
จะไปไหน
เอาอย่า
เอา
นั่ง
ฝ่าไป
จะไปไหน
ก่อน
ไว้
ไม่พอหอมทิ้งไว้จะไป
โอ
ขอ
เอาตังค์มาเพิ่ม
้ยสิกลับบ้านเลยตีทีนี้นะ
ขอหอมอะไรนะ
จะจะเอาตังค์มาเพิ่มครับ
อ๋อจะไปเอาตังค์
เอาต้องพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ลุก
ตังค์มาเพิ่ม
โอ
เอาก็ขอให้สุขภาพคุณแม่แข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆตลอดไปนะครับ
้
ครับผม
อ่า
อ่าอ่ะ
อ่าใครจะมอบอะไร
อันนี้ก็ มอบให้นะฮะมอบให้อ่ะพร้อมพระเครื่องด้วยนะฮะ
โอ้โห
ครับผม
ใส่ให้เลยครับพี่โจใส่ให้เลยตบมือ
จะได้ไม่ต้องไปแย่ง
อุ้ยวันเกิดคุณยายแขวนเลยแขวนเลย อืม
เอ้าคือหลายเซนเถอะล่ะ
ไม่ไม่ใช่
ฮะ
ของพ่อ
ใต้เส้นนั่นไปทอดเส้นนั้นออก
ของพ่อ
อ๋ออันนี้ของของพ่อใหญ่แสวงบ่
จ้า
เอาเดี๋ยว คือผิดทาง ครับ
แม่เอาสร้อยไปเอาพาไว้ให้พี่เล็กนะคะ
เอ
อย่าไปเลี้ยงมัน
ออ่ะ
คุณนะขอให้ลูกเจริญเจริญ
อ๋อปรบมือให้หน่อย อ้าว
อ่าคนต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเราให้ก่อนดีกว่า
ลูกอาภิรัตน์
ครับอ่ะเชิญคุณรัชนี
อุ้ยคุณแม่อย่าจำซองได้ไหมอ่ะ
อ่าสองไข่เหมือนกัน
อุ้ย
โอ้คนละสีคนละสี
ซองซองสีซองสีทองนะแม่นะ
จ้าจ้า
ซองสีทอง
จำไม่ดีนะ
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรลูกไปนานๆนะแม่นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะม้วนอย่างเดียวนะจ้า
จ้า จ้าขอบคุณจ้าขอให้
อ่าปรบมื
จ้า
เจริญเจริญนะลูกนะ
อ
เอาหมอลำอ่ะ
อยู่เย็นแม่ก็รักนะ
ค่ะ
ใครจูเอสจู
เอา
อ้าว
อา
เชิ
ใครต่อไป
ญถ้าใครมีก็
จุจุ
โอ้ยเอกคือ
ซองสีแดงเป็นของอุอา
ว้าว
โอ้คือรับหลายแต่ละ
สุขภาพแข็งแรงนะแม่
เอ๊แรปอย่างเดียวเล
เจริญนะเจริญนะลูกนะ
ย
อาจูเอส
เผ็ดไม่มีส่ง
แม่ครัวเพชรเอาไหนหันซอง
จูเอสมีเจอไอ
สองสอง
จะขอซองคืน
สองเขาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยถอดคืนก่อน
จูเอสมีเจอไอ
โอ้
ของเขามี
ยคุณนายเพชรมีแหวนด้วย
โอ้ยแหวนสวยเลย
อุ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย
บอม
อืม
อุ้ย ใส่ได้พอดีเลย
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะแม่แม่รักนะ
น่ารักน่ารัก เออหมดยัง
หมดยัง
มาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยทำไมวันนี้มาหน่อย
คุณยายต้องหารถบรรทุกมาบรรทุกกลับแล้วแหละเนี่ยทั้งทองทั้งเงินเลย
เอ่อ เอาอวยพรลูกหลานแฟนๆ เอฟ ซี หน่อยครับปี
อ่า
วันวันเกิดคุณแม่อ่า
อ่า
ไม่หนังก่อน
วันเกิดวันนี้
ครับ
ไม่หนังก่อน
คง วันเกิดทุกนาคขอให้ แฟนคลับสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน
อ
ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลไกล กอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน